ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม วันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ อันนี้อยู่ที่บางคูวัดนะปทุมธานีผมมานอกสถานที่นะเป็น Yaris นะ โตโยต้า Yaris ปี สิบหก นะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว E นะครับ เป็นตัว E อันนี้กระจกข้างขวานะ แกนหักด้วยนะครับ แกนหักนะลูกค้าก็ติดต่อเข้าไป จะทำให้มันเป็นพับไฟฟ้านะครับ เป็นตัว E นะก็มีแค่ ปรับ เลนกระจกอย่างเดียวนะครับ แกนกระจกข้างขวาหักนะ ข้างซ้ายก็ ยังใช้ได้อยู่นี่ก็จะเดี๋ยวทำให้มันเป็นพับไฟฟ้านะครับผมใช้กระจกเดิมทำนะอะไรที่ผมเตรียมมาก็ ประมาณนี้นะครับเปิดไฟ นี่ก็จะเป็นมอเตอร์นะมอเตอร์พับ นี่ก็สวิตช์นะครับ นี่ก็ของอีกคันหนึ่ง นะ โอเคก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมรีวิวให้ชมเหมือนเดิมนะครับช่างก๊อฟชลบุรีครับผม ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ Yaris ตัว E สองพันยี่สิบหกนะ ในเดิมมันเป็นพับมือนะครับ ก็ทำให้มันเป็นพับไฟฟ้านะนี่แกนกระจกข้างขวามีหักด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหามันต้องเปลี่ยนทิ้งอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ใส่พับออโต้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ ล็อกรถจบก็พับเก็บให้นะ นี่ก็เป็นแกนเดิมมันนะ ตัวนี้ข้างนี้ที่มันหักนะครับข้างขวา ข้างซ้ายมันดีอยู่ ก็เปลี่ยนออกนะครับทีนี้ก็ใช้มือพับได้นะไม่ต้องกลัว มอเตอร์ผมก็ประกันให้สามปีนะครับ กดล็อกนะจบก็ กางออกสวิตช์ข้างในนะผมก็มีนะมีปุ่มเพิ่มปุ่ม ไม่ใช่เพิ่มปุ่มนี่เปลี่ยนสวิตช์นะสวิตช์ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม สำหรับเอาไว้กดพับนะครับ สามารถสั่งพับสั่งกางนะจากสวิตช์ตรงนี้ได้ ได้ด้วยนะเผื่อจำเป็นต้องใช้นะครับเวลาขับอยู่เจอรถทางสวนทางแคบอะไรเงี้ย ก็สามารถกดได้นะครับ นี่ก็ปรับเลนนะผมใช้งานได้ตามปกติ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ก็อยู่ที่บางคูวัดนะผมปทุมธานีนะ ก็มาบริการให้ถึงบ้านนะผม โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะ ก็สนใจติดต่อได้ช่างกอบชลบุรีนะผม นี่ก็มาบริการด้วยตัวเองนี่ก็ขอบคุณครับ